โอเคครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ ใสสวยเลยครับ ใสประมาณสัก 5-6 ขีดครับกับเหยื่อตัวนี้ครับ Gen 2 FGS Plus ครับจาก Fishing Easy ครับนี่เลยครับ น่าจะมีโลนิดๆครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นGEN-2 FGS Plus ครับจาก Fishing Easy ครับ มันมาก ปลาอะไรเนี่ย ปลาช่อนนี่เอง โดนดิไอ้น้อง ดาบสอง ถึงโดน สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกหนึ่งคลิปครับ NATCHA FISHING Channel ครับ วันนี้ก็พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยครับ วันนี้ช่วงเช้าๆเลยครับ เช้าหรือเปล่าครับสำหรับการออกหมายครับ 8:30 นครับ แต่วันนี้ก็สภาพอากาศครับค่อนข้างดีครับช่วงเช้าๆนะครับไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ครับ แล้วก็ลมฉิวๆนิดนึงครับ ช่วงสายๆไม่แน่ใจว่าลมจะแรงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมพามาเริ่มต้นที่หมายนี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวรับชมสภาพหมายครับ นี่ครับ เป็นบ่อขุดครับ ด้านหลังนี่ก็มีอีกบ่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ หาปลาช่อน ที่หมายนี้ก่อนเลยครับถัดไปก็จะมีอีกบ่อนะครับสวยๆนะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวลองเดินตีดูครับ วันนี้ก็ มาหาผลงานกับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นGEN-2 FGS Plus ครับจาก Fishing Easy ครับ ใบเคาะครับ ใบเคาะคู่ครับดีดน้ำแน่นๆเลยครับดูสิว่า จะได้ผลหรือว่าครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับยังไงก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปเริ่มรับชมกันดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปครับ มีตัวขยับครับ ไม่เล็กแน่นอนครับ ตรงบริเวณแนวหญ้านั่นเลยครับ โอ้โหตีไม่ตรงแล้ว ปลาอะไรเนี่ย ปลาช่อนนี่เอง กัดแน่นๆโอ้โห วิ่งปืด มาเร็วมานี่อย่าไปเถียง โอ้ใสสวยครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้ครับบริเวณที่เปิดคลิปครับด้านบนนะครับ กับบ่อด้านหน้านู้นเลยครับ เป็นช่องที่น้ำลอดไปครับ มีอาการอยู่ครับแต่ค่อนข้างระแวงนิดนึงครับน่าจะเคยโดนเบ็ดครับ ที่ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น Gen 2 แต่เปลี่ยนเป็น Gen 2 FGS Plus ครับเปลี่ยนมาใช้เป็นสีดำครับ จังหวะแรกมันม้วนอยู่ข้างหน้าครับวิ่งไปแอบอยู่ใน บริเวณแนวกกฝั่งด้านซ้ายมือครับ ตีเข้าไปอีกไม้ครับกัดแน่นเลยครับ มาดูตัวปลานะครับ หุย โอเคครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ ใสสวยเลยครับ ใสประมาณสัก 5-6 ขีดครับกับเหยื่อตัวนี้ครับ Gen 2 FGS Plus ครับจาก Fishing Easy ครับสีดำตัวนี้เต็มคำพอดีเลยครับ โอเคครับ Gen 2 ครับ วัดเป็นโดนครับ โดนดิไอ้น้อง มาทางนี้ โอ้โห เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ จังหวะมันกัดที่แรกผมไม่ได้มองได้ยินเสียงครับ แล้วด้านหน้าครับ เห็นบริเวณที่เป็นแนวขาวๆไหมครับ มันเป็น ทรายมันลงมาครับน้ำนิดเดียวครับมันกัดผิดครับมันกัดอีกทีผมไม่แน่ใจแต่ผมเห็นตัวมันครับ แต่มองไม่เห็นเหยื่อผมเลยวัดเลยครับ แต้มที่สองครับ แต้มแรกก็แต้มมาจากบริเวณนู้นนะ จะเดิน ตีบริเวณขอบๆนี่แหละครับ มันน่าจะแอบมานอนบริเวณชายน้ำตื้นนะครับเพราะว่าช่วงเช้าอากาศมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับน้ำ บริเวณ ชายตลิ่งยังไม่ค่อยร้อนครับ โอเคแต้มที่สองมาแล้ว เฮ้ยโอ้ย สักครู่นะครับ มันดิ้นเหยื่อหลุดไปแล้วครับ นี่ครับตัวปลา ใสสวยครับ สัก4 ขีด 5 ขีดได้ครับ เนี่ย กับเหยื่อตัวเดิมครับ สีดำตัวนี้ครับ เป็น GEN-2 FGS+ ครับ จะ Fishing Easy ครับ วัดปลาติดง่ายมากครับสังเกตดูครับ วัดแบบมั่วๆยังติดเลยครับ โอเคครับไปดูกันต่อครับสุดยอดครับ เหมือนมีตัวขยับตามมาครับ ไม่ต้องตามมาใกล้นะไอ้น้อง โอ้โหลม โอ้โหไม่โดน ลอยอยู่เลยครับ เดี๋ยว กัดยังไงวะ ดาบสอง ทีแรกกัดพีท ช่องนี้สวยมากครับ ขึ้นมานี่ แต้มที่3ครับ จังหวะแรกกัดผิดครับ สายสวยทั้งนั้นเลยครับปลาหมายนี้ครับ นี่ครับ สายเท่ากับแต้มที่2ครับ ประมาณสัก 4-5 ขีดครับ กับเหยื่อตัวเดิมครับ เป็น GEN-2 FGS+ ครับเจ้า Fishing Easy ครับ3แต้มผ่านแล้วครับ โอเคครับ Gen 2 ครับ วัดเป็นโดนครับ ตีไม่โดน โอ้โห ไซส์ดีครับตัวนี้ โดนแล้วถึงโลแล้วครับตัวนี้ น่าจะใกล้เคียงแล้วครับ โอ้โห น่าจะมีโลกว่าแล้วครับตัวนี้ ตีฝั่งนี้ครับ ร่องนี้น้ำน่าจะลึกครับ หันมาตีฝั่งนี้ครับ จังหวะแรกกัดผิดครับผมคิดว่ามันกัดแล้วมันย้อนครับค่อยๆเก็บเหยื่อครับ เก็บแล้วก็ยังไม่ตึงครับ พอเก็บมาแค่นิดเดียวครับมันซ้ำอีกรอบเลยครับ ดูตัวปลาดีกว่า แต้มที่4แล้วครับ วันนี้กัดดีมากครับปลา โหเต็มคำเลยครับ โอ้ย โอเคครับไซโลมาแล้วครับ แต้มที่4ครับ มันๆเลยเขาก็หมายนี่ครับ ดูตัวมันครับ นี่เลยครับ น่าจะมีโลนิดๆครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นGEN-2 FGS+ ครับจาก Fishing Easy ครับ มันมาก วัดป่าติดง่ายมากครับ เคฟ Gen 2 ครับ วัดเป็นโดนครับ โอเคครับเรามาสรุปผลประกอบการกันเลยครับ กับหมายที่อยู่หลังผมนี่ครับ ตอนเปิดคลิปครับตีอยู่จุดนี้ครับ มุมด้านหน้าเนี่ยครับมีอาการเหมือนกันครับแต่มันก็ น่าจะโดนน่าจะเคยโดนเบ็ดครับ ผมก็เลยเปลี่ยนสีเหยื่อมาเป็นสีดำครับ GEN-2 FGS+ ครับ แล้วก็มาได้จากมุมด้านล่างนี้ครับ แต้มแรกครับแล้วก็เดิน รอบบ่อครับ ได้เพิ่มอีก3แต้มครับ ไซส์สวยๆเลยครับปลาหมายนี้ครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวรับชมผลงานก่อนดีกว่าครับ นี่เลยครับ ปลาทั้งหมด4แต้มครับไซส์โลกว่าสักตัวนะครับ ทั้ง4ตัวนี้ก็ ไซส์สวยๆเลยครับ ปลาทั้ง4แต้มครับก็ได้มาจากเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นGEN-2 FGS+ ครับจะ Fishing Easy ครับ วัดปลาติดง่ายจริงครับ ตามชมในคลิปได้เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับแดดเริ่มแรงแล้วครับยังไงก็ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ